เดียว
เอ้าแล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปละแม่ไปบ้านเพื่อน
เอาอีกแล้วเหรอแม่เนี่ยปล่อยให้ลูกทำงานคนเดียว อย่าให้เจอหน้าแม่นะ
ทำไมจะวันดีงามๆ
<laughs> ใช่
เข้าใจหนูเล่นมาแล้วหนูเล่นมาแล้ว
อ๋อเหรอ ดี
ทำอะไรอยู่อ่ะ ทำอะไรอ่ะ
กำลังคิดถึงดีอยู่นี่แหละ
เล่นไม่พักเลย
เหรอ แล้วดี
ครับ
ดี ดี
ครับ
ไม่กะจะแนะนำ <laughs> ให้แม่รู้จักไอ้ว่าที่ลูกเขยหน่อยเหรอ
โอ้ โอ้ยกาเล่น กล้าพูด
โอ้เตรียมอยู่นานเลยนะเนี่ย ครับผม
วันนั้นก็บอกว่าคุยไหมก็ไม่คุยอ่ะ
วันนั้นเหรอ
แล้วก็บอกคุยไหมก็ไม่คุย
เหรอ วันนั้นเกรงใจ
เหรอ
ไม่รู้จะคุยว่าอะไรดีไง โหวันนั้นพี่เสียดายเลยวันนั้น
ทำไมอ่ะ
เสียดายมาก อ้าวบีจำวันนั้นไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
บีบอก
วันไหน
ถ้าพี่ไปหาบีเที่ยงคืนน่ะแม่จะยกให้พี่ไง เนี่ยทำใจไม่ถึงดิโหยเที่ยงคืนมันอยู่แค่หน้าซอยเอง ยังไม่ถึง ถึงตัวไม่ถึงอ่ะแต่ใจไปถึงทุกวันเลยนะ
โอ้จ้า ไม่เลิก คือบางครั้งอ่ะเราเล่นอะไรก็เลิกเลิกเล่นบ้างอะไรบ้าง
โหสำหรับบีไม่ได้หรอก
อันนี้เล่นไม่พักเลย
พักที่จะพักตัวพักคำพูดก็ได้แต่พี่ไม่พักใจนะ
จ้า เน่าเน่าบางครั้งเน่าเกินก็ อะไรอยู่นะ
ผมอยู่คนเดียวไงอยากให้บีอารมณ์ดี
เออ
อันนี้ถ้าไม่รักนี่ไม่ห่วงนะเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ
นี่ถ้าไม่รักไม่ห่วงนะเนี่ย
อะไรนะ
บีอายุเท่าไหร่อ่ะ ฮะ
เคยบอกไปแล้ว
อายุก็ยังน้อยๆอยู่ทำไมหูเหมือนคนแก่เลย
<laughs>
แล้วตกลงหายเศร้ายัง ฮะ
หายแล้ว
เหรอแล้วตกลงอ่ะจะไปที่ไหน
มอบู
มอบูตัดสินใจได้ละ
อืม
เออไปอยู่นั่นแหละที่จะได้ไปอยู่ด้วย
อืม
<laughs> เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยพี่ก็กลับแล้ว
รีบกลับจัง รีบกลับจัง
พรุ่งนี้ก็จะเอาไปเอาวุธรอดอแล้วมันก็อยู่อีกสัก 2-3 วันอยู่เล่นก่อนแล้วค่อยกลับ แต่ที่ถ้าพี่ขี่รถผ่านเนี่ยอย่าลืมทักด้วยนะ
หนูจะบอก หนูจะพอพี่ขี่รถผ่านปุ๊บหนูจะบอกว่าไงเพื่อนสาวเฮ้ยอย่างนี้แอปแมนเหรอวะ
โอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้แอปแมนแล้วเหรอเฮ้ยแต่ก่อนยังไม่อย่างนี้เลยใส่กระโปรงไม่เหรอโอ้ตอนนี้ใส่กางเกงแล้วเนาะ
โอ้โห ดี
นี่
ดีพูดอย่างนี้ดีเหยียบหน้าพี่เลยดีกว่าไหม
โห มาเลยมา
โอ้โหมีมาเลยด้วย ไม่มีห้ามหน่อยเลยใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
หนูเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็น ห้ามใครไม่ได้หรอก
นิดนึงก็ได้ พี่เสียใจแล้วเนี่ย เจ็บปวดเลยจะนอนหลับแล้วเนี่ย ดูดิตอนนี้เจ็บขาอีกแล้วเนี่ยเตะบอลเมื่อวานก่อนเนี่ย
อืม
เป็นแผลอีกแล้ว
ทายาดิ
ฮะ
ทายาดิ
อะไรนะ
ไปทายาสิครับ
อ๋อทาแล้ว
อืม
เป็นแผลที่ร่างกายไม่เท่าไหร่แต่เป็นแผลที่ใจสิ
นี่แหละนี่แหละหนูถึงไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากมายแค่เล่นไม่พักเลยแต่ช่องว่างให้ไม่ได้อะ คือบางครั้งอะแบบแม่
บางครั้งอะไรอ่ะ
นะ
บางครั้งอะไรอ่ะ
บางครั้งอะเล่นก็พักบ้าง
นั่นเหรอ
อืม
พี่ไม่กล้าพักดิ
ทำไม
ทำไมอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็ขโมยหัวใจดีไปไงโอ้ย
อืมเนาะ
คิดได้ไงวะนี้
เออ พี่ท็อป
ฮะ
เออไม่เอาดีกว่าไม่พูด
อะไรนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดละ
เออพูดมา
ไม่พูด
นะพูดมา
ไม่พูด
พูด
ไม่
พูด
ไม่
พูด
ไม่พูดแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม
โอ้โห แรงอ่ะเออบอกเอาบุญนิดนึง
อะไรนะ
บอกเอาบุญนิดนึง
ไม่เอาไม่พูด
พูด
ไม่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 
นะนะนะ
ไม่
นะ เฮ้ยดีทำให้คนแก่สงสัยบาปนะเว้ย บาปแรงด้วยบอกไว้ก่อน
เกินไป โอ้โหห่างแค่ปีเดียวเอง ทำเป็น
เออ น่ะยังไงก็มีศักดิ์เป็นพี่แหละเกิดก่อนแหละ
โอ้ยหนูไม่ถึง หนูยังมีเพื่อนของ35เลย
เหรอ
เออหนูไม่ถึง
เป็น 35นะ
สามอะไรก็36
ดี ดี
ฮะ
พี่ให้ทายระหว่างพี่กับพี่อ้นใครแก่กว่ากัน
พี่อ้น
เหรอ
ใช่ไหม
แน่ใจเหรอ
เอ
นี่เป็นคำตอบสุดท้าย
เออ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ พี่เกิดก่อน
พี่ชอบเหรอ
พี่เกิดก่อนพี่อ้นอีก
รอพี่อ้นเกิดวันไหนอะ
อ้นเกิดวันที่15 มีนา
รอ
เกิดพ.ศ.เดียวกัน
อ๋อ
ตอนนี้เป็นน้องที่2 เดือน
เออ
ในบรรดาเพื่อนในอ้นเนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่นานที่สุดแล้ว
อืม
ประมาณ15 ปี16 ปีมั้ง
อ๋อแล้วเราไม่มีคนคบเลย ใช่ไหมถึงมีพี่อ้นคบคนเดียวนอกนั้นแบบไม่มีคนคบ
มีคนคบก็มีแต่ว่าเพื่อนๆเขาก็ย้ายไปโรงเรียนอื่นไงคนที่คบนั่นนะ
หนูเข้าใจ พี่ท็อป
เข้าใจว่า
มีพี่อ้นเดียว หนูเข้าใจไม่มีคนคบอ่ะเข้าใจ เพื่อนไม่อยากคบสังคมไม่อยากร่วมเนี่ย
โอ้ย มีเพื่อนอะคนเดียวแต่เพื่อนโกหกก็มีคนเดียวเหมือนกัน
แม่
เออ ให้พี่แสดงความยินดีด้วยไหม
ว่า
ฮะ
อะไร
อ๋อจะได้เป็นเด็กพยาบาลไง
แล้วแต่เราสบาย
เหรอ เออเหรอ เดี๋ยวพี่เอาไงดีอะเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวไหม
จะอะไรนะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเป็นการแสดงความยินดี
จริงค่ะ
เออ
แหม
เออดีอยากกินอะไรดี
ให้หนูออก ให้หนูออกกับข้าว
อยากกินอะไรดีสั่งเอาเลยอ่ะ